สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคุณวุฒิการศึกษาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของวิศวกรโยธาปฏิบัติการได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาหรือทางวิศวกรรมโยธาวิศวกรวรมชลประทานวิศวกรรมสุขาภิบาลวิศวกรรมสำรวจและได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนด เงินเดือนที่จะได้รับ1 5 6 6 0บาทสำหรับเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องใช้คุณวุบุติอะไรบ้างที่ใช้สมัครสอบพร้อมเนื้อหาที่ออกสอบปีล่าสุดทางเราจะมีอ e ีบุ๊กฟรีที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วพร้อมยังมีหนังสือแนะนำของแต่ละตำแหน่งให้เพื่อนๆได้ไปซื้อมาอ่านกันอีกด้วยสามารถขอได้ที่ f a e b o o k Page b บ n exam โดยทำการกดติดตามทั้ง Facebook Page ช่อง YouTube และ t i k t o k เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วแคปเจอร์หน้าจอส่งมาที่ Facebook Page เพื่อขอรับ E-Book ได้เลยนะคะ